สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการขุดเหรียญผ่าน CPU นะครับ วันนี้เหรียญที่ผมจะมาแนะนำคือเหรียญ XMR นะครับ เหรียญ XMR นะครับ เข้าไปที่ Coin Market Cap นะครับ เจ้าเหรียญ Monero ฮะก็คือ XMR เนี่ยฮะเหรียญราคาเนี่ยของผมตั้งเป็นไทยนะ ตอนนี้เหรียญราคาเหรียญหนึ่งตกอยู่ประมาณ หกพัน นะครับ แต่ถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับ เว็บที่เราจะใช้ขุดหรือพูที่เราจะใช้ขุดที่มาแนะนำวันนี้นะคือ miner xmr dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ฮะ นะฮะ ตอนนี้นะฮะ พูเนี่ยฮะต้องเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการถอนเหรียญนะฮะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ XMR นะครับ แล้วก็มีเป็นราคาบอกด้วยนะครับใน Miner XMR เนี่ยครับ ถ้าแรงขุด เก้าร้อย เอ็ม เอช ต่อ ต่อนะต่อวินะฮะ ก็จะเจอบล็อกทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ แต่ถ้าใครน้อยหรืออะไรก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ค่าที่ตรงนะครับ อันนี้คือ performance นะครับของ Miner Pool ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าเว็บมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำไปพร้อมกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกหนึ่งอย่างก็คือ เจ้ากระเป๋าเก็บเหรียญ XMR นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น Binance นะครับ เหรียญ XMR จะใช้กระเป๋าอะไรได้บ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาให้ดูนะครับ เหรียญย้อน เหรียญ XMR นะครับ จะใช้ได้ก็คือ หนึ่ง นะครับ Binance นะครับ สอง Huobi Global นะครับ คา Kraken นะครับ นี่ครับ มาเช็คได้นะครับว่ามีตลาดไหนเปิดบ้างครับ นี่ครับ สามกระเป๋านี้ สามเว็บนี้นะ ผมเลือกใช้ Binance นะครับ ผมจะเข้าเว็บแล้วก็สมัคร Binance เป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครใช้ Binance เหมือนผมก็ทำตามผมได้ ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ไปลองดูใน Wallet นะครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อเข้ามาใน Binance นะครับ ให้ไปที่ Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ฝากถอนนะครับ ในตัวกระเป๋า มันก็จะมี Fiat กับ Spot นะครับ มันจะเป็น Wallet Fiat Spot ตรงนี้เนาะ ก็ให้มาค้นหาเหรียญนะ เราก็ค้นหาเหรียญ XMR เราก็จะเจอนะครับ ให้ไปที่การฝากนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเหรียญนะ ให้เข้าหน้านี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราย้อนกลับไปที่ My Miner XMR หรือว่าเว็บขุดเหรียญพูของเรานะ กด Start ขึ้นมาครับ เนี้ยกด Start Mining นะ now ขั้นแรกให้โหลดกระเป๋าเนาะ แต่เราไม่ได้ใช้กระเป๋า เราก็จะข้าม step ที่หนึ่งนะครับ เราจะข้าม step ที่หนึ่ง เราจะไปที่ step ที่สองนะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ตัวขุดนะครับ ทั้งจะขุดจาก CPU การ์ดจอ NVIDIA หรือ เอ เอ็ม ดี ก็ได้นะครับ อืม ให้เข้าตามลิงก์นี้ครับ M X M R I G F M R X M R I G สะกดถูกไหมเนี่ย <laughs> XMR Rig เนี่ย ง่ายๆแล้วกันนะฮะ กดดาวน์โหลดมาครับ ทีนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มเนาะ มี Windows YouTube Linux Mac แล้วก็เป็น Free บี เอส ดี นะ ก็คือระบบปฏิบัติการอีกหนึ่งอย่างนะ ตอนนี้ผมใช้ Windows นะ ผมดาวน์โหลดเลย โอเค ผมดาวน์โหลดมาไม่ได้นะ เพราะผมติดแอนตี้ไวรัสอยู่ ผมก็จะ allow ไว้ให้มันดาวน์โหลดเนาะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมจะแตกไฟล์เลยนะครับ โอเค จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า XMR นะครับ ผมย้ายมาที่ตรงนี้แล้วกัน หน้า Desktop โอเค เข้ามาจะเป็น Benchmark หนึ่ง เอ็ม สิบ เอ็ม Config Pool Miner อ่า Example นะครับ Solo Miner Example Start โน่นนี้นั่นนะ แต่เรายังไม่ start ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะกลับมาที่ เมื่อโหลดเสร็จแล้ว กลับมาที่หน้าเว็บก่อน โหลดเสร็จแล้ว เราจะต้องไป step ที่สามนะครับ ก็คือ Set up Miner นะครับ Example นะ ยกตัวอย่างนะครับ ว่าประมาณยังไงนะครับ มันมี XMR Pool นู่นนี่นั่น โอเค ถ้าอย่างนั้นให้ไปที่ XMR Link Config Wizard โอเค กดเข้าไปครับ โอเค สิ่งแรกนะครับ Start นะครับ สร้างเลือก pool pool ที่เราเลือกใช้ตอนนี้นะครับ ก็คือ miner xmr dot com ใส่ไป อันนี้เลขกระเป๋า wallet address เนี่ยครับที่เราเตรียมไว้นะครับใน Binance เนี่ยครับที่เราเปิดหน้าเว็บทิ้งไว้เนาะก็เรากดรับ address เลย รับ address น่าจะค้าง ขอเอาใหม่ โอเค ได้ละ ผมได้ address ของผมแล้ว ผมจะ copy address นะ ไหนแล้วล่ะ มาไว้ที่ wallet นะครับ ตั้งชื่อเครื่องนะ worker name นะครับ ผมตั้งว่า base แล้วกัน location ตอนนี้ผมอยู่ไทยเนาะ ผมจะเลือกใช้ location สิงคโปร์นะฮะ add pool นะครับ มา benchmark เป็น เป็น black end นะครับ เป็นเลือกเป็น CPU เนาะ ใครที่จะใช้การ์ดจอก็ไปเลือกด้านล่างนะ โอเค มิส นี่คือการ donate เอาใส่ไว้สักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ค่าทั้งหมดถูกต้องนะครับ เลขกระเป๋าตรงไหม แปดแปด เอช ศูนย์นะ แปดแปด เอช โอ แปดแปด เอช โอ โอเค โอ้ย มัว โอ้ย โอเค แปดแปด เอช โอ สาม เอ็น เอ็น แปดแปด เอช โอ สาม เอ็น เอ็น โอเค ถูกต้องนะครับ ให้เรา config ถูกต้องก็คือ auto save true นะครับ CPU true หมายความว่าเปิดใช้งานเฉพาะ CPU นะ OpenCL นี่คือของเจ้า NVIDIA เนาะ การ์ดจอนะ CUDA นี่ก็คือของ เอ เอ็ม ดี นะ เราก็ข้ามไปเลย เราปิดอยู่แล้วนะ เราไม่ได้ใช้การ์ดจอขุดนะครับ เราใช้ CPU ขุดเนาะ ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ config มา save นะครับ save มาฮะ ได้ จะได้ไฟล์ config ให้ทำการ cut เลย แล้วก็ไปวางในโฟลเดอร์ XMR ที่เราเปิดไว้แล้วนะ แล้วก็วางทับไฟล์ config ไปเลยครับ อ่ะ ทีนี้เราเช็คกลับเข้ามาเช็คในไฟล์ config นะฮะ กด open ไปเลยก็ได้นะครับ บางคนไม่มีก็ครับ open with นะฮะ notepad เปิดไป config ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยู อาร์ แอล นะ ยู ไอ ดี นะ ชื่อ rig นะครับ ถูกต้องนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เท่านี้ ก็เปิดใช้งาน ทีนี้การเปิดใช้งานง่ายนิดเดียว กดรูปนี้เลย XMR Rig ไป ลุย โอเค มันบอก แปด core แปด thread นะ ใช้แรม ตอนนี้มี สิบหก เนาะ ใช้แรมเพียบอะ อันนี้ CPU จะวิ่งเต็มนะ แต่ว่ามันใช้แค่ แปด core แปด thread นะ ผมมี แปด core สิบหก thread ส่วนใหญ่มันจะใช้ประมาณ แปด thread นะครับ ใครที่กระตุกนะครับ ใครที่กระตุกเนี่ยมีการ accept แล้ว แสดงว่าเริ่มขุดได้แล้วนะครับ ใครเครื่องกระตุก โอ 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 ไม่ไหว เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะโอเค โอเค นี่ก็เริ่มขุดแล้วเนาะ เริ่มขุดแล้วครับ ของผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด hash ต่อวิ แล้วเราจะเช็คยังไงต่อ ตอนนี้เรามาถึง config นี้แหละ จบไปแล้วนะครับ ผมจะก๊อปเลขกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วผมจะปิด Binance แล้ว ผมจะเข้ามาที่ dashboard แล้วกันด้านบนนะ เว็บแรกก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ Miner Dashboard นะ ใส่ address กระเป๋าเรานะครับ ว่าดูว่าสถานะมันขึ้นยังไงมั่งนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อย H ต่อ S ต่อวินะ ห้าร้อย hash ต่อวิ ก็เริ่มทำงานหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่อัพ status อะไรทั้งนั้น เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มขุดนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นเนาะ สิบ นาทีก็จะได้ ห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวลองดูครับ ปล่อยกันสักพักหนึ่ง จะใช้แรมใช้ CPU เต็มเหนียวนะ ใช้เต็มที่ ใช้เพียบเลยเดี๋ยวรอสักครู่ครับว่ามันจะเดินหน้าไปถึงไหน โอเค งานปกติ รอดูสักครู่หนึ่งฮะ มันจะเจอบล็อกทุกๆ สามนาทีนะครับ ที่ สองจุดเจ็ด สอง สองจุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะฮะ แต่ของผมแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เฮิรตซ์นะ ก็อาจจะช้าหน่อยนะ นี่ครับ เนี่ย ขึ้นช้าหน่อยนะในเว็บ นะ CPU Miner ผมวิ่งอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เฮิร์ตซ์ H อย่างเดียวนะ เฮิร์ตซ์ ไม่ใช่กิกะเฮิร์ตซ์นะ อันนี้เลขเห็นไหมครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าพวก แดชบอร์ดข้างล่างเนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมเบตตี้ทำงานแล้ว แต่ว่าแดชบอร์ดตรงอื่นเนี่ยที่เป็นรูป เจอเหรียญหรือว่า hash rate เนี่ยยังไม่ขึ้นเนาะ มันจะใช้เวลาเป็น น่าจะเป็น หลักชั่วโมงอ่ะเนี่ยในตารางนะครับ ก็ต้องลองปล่อยไปสักพักดูนะครับ นี่คือทางเลือกใหม่สำหรับใครที่ ไม่ได้ใช้ CPU แล้วนะครับ อยากจะขุดเหรียญขึ้นมานะครับ ก็ ลองดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูที่ config อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำ ไปพร้อมๆกัน กับทุกคนนะครับ โอเคขึ้นมาแล้ว ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าจะ รอจ่ายนะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ ใครเปิดทิ้งไว้ก็ ลองดูครับว่าการขุดเหรียญกับ CPU เนี่ยจะ โอเคหรือเปล่า เพราะว่าบางคน อาจจะ คอมกระตุก หรืออะไร อันนี้ ขึ้นอยู่กับความแรงของ CPU แล้วนะครับว่า จะได้ระดับไหนนะครับ โอเค ผมจะปล่อยแดชบอร์ดนี้ไว้นะ ผมขอเปิดอีกหน้าหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้อีกหน้าหนึ่งเนี่ย ผมเข้ามาที่ Mining Guide นะ มานั่งอ่านก่อน ผมจะเข้าไปที่ เอ็ม อาร์ อีกครั้งหนึ่ง ผมจะเข้าไปดู Benchmark ว่า เจ้า CPU ผมเนี่ย เจ้า Ryzen เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ของผมเนี่ย ประสิทธิภาพประมาณไหนนะ ผมจะกดที่ เอ เอ็ม ดี นะครับ ผมก็จะเลื่อนหาเลย ผม Ryzen เจ็ด เนาะ Ryzen เจ็ด ยังไม่เจอเลยอะ อ่ะ Control F แล้วกัน สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ไง สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ X หกพันเจ็ดร้อย นะ คะแนน ยิ่งคะแนนมากก็จะเจอ เหรียญเร็วนะฮะ hash rate มันก็จะ เยอะขึ้นเนาะ อันนี้ก็ใครใช้ CPU แรงๆก็คะแนนสูงนะ ใครใช้ Ryzen เก้าเนี่ยตัวใหม่พันเป็นหมื่นอะ ร้อยพันหมื่นอะหมื่นเจ็ดพันกว่าคะแนนอะ แต่ของผมเท่าเท่าไหร่ หกพัน หกพันเจ็ดร้อย เล็กน้อยนะครับ เนี่ยค่อยๆขึ้นมาตามคะแนนเนาะ ความแรงก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค งั้นผมฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ นี่คือเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีมูลค่าในตลาดตอนนี้ ที่ใช้ CPU ขุดได้นะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทย ประมาณ หกพัน นะ ก็ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ ขุดเฉียไว้ก็คือการขุดฮาร์ดดิสก์ก็ผ่าน ก็ขุดฮาร์ดดิสก์ไปเนาะ ก็ CPU ว่างงานแล้วก็เอา CPU มาช่วยขุดอีกหนึ่งแรงเนาะเพื่อจะได้รายได้เพิ่ม ไม่รอแต่เหรียญจากฮาร์ดดิสก์อย่างเดียวนะครับ โอเคยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่คอม อ่าเปิดเจ้า XMR Link นะแล้วก็มันกระตุกเนาะ วิธีง่ายๆนะครับ วิธีปรับคอให้มันลงนะ แต่ว่าค่าคะแนน Miner ตรงนี้ ค่า hash นะฮะ hash rate เนี่ยมันก็จะลดด้วยเนาะ ก็ Task Manager นะ เปิดขึ้นมาครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะ มันจะขึ้นเป็นแบบหน้า CPU โหลดเท่าไหร่นะ ตอนนี้ CPU ผม ใช้แปด core เนาะ ก็จะโหลด ประมาณนี้ ใครแบบมีสี่ core มันก็ขึ้นทุก core ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแถบเต็มแน่นอนนะครับ ให้ไปดูที่ detail นะ มันจะมีชื่อ XMR นะ โปรแกรมที่รันอยู่ก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ ให้ไปคลิก คลิกขวานะครับ Set Affinity นะ ตรงนี้ฮะ Process นะ สมมติว่า เอาออกหมดเลยนะ เราจะใช้แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย สี่ core ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ กดเซตไป เท่านี้ฮะ ตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ กราฟ drop ลงทันทีนะ แต่ค่าตรงเนี้ย จะลดลงด้วยเห็นไหมครับ ค่าลดทันทีนะผมลดลงมาครึ่งหนึ่งค่าเหลือแปดร้อย จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะ ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะ จากแปด core ตอนนี้ใช้แค่สี่ core ก็เหลือแค่แปดร้อยเนาะ ใครที่คอมไม่ไหวนะครับก็ต้องเซตค่า ค่า CPU ให้ลดตามด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้เนาะ คุณอาจจะใช้สอง core ก็ได้สอง core จะคุณก็ ไปติ๊กเอาศูนย์ หนึ่งหรือว่าสอง สามแล้วแต่เนาะก็ไปติ๊กเอานะครับ สมมติใช้สอง core เราก็ลดลงไปอีก นะครับ นี่ฝากเป็น trick เล็กๆนะสำหรับการ ที่คุณจะขุดเหมืองโดยใช้มีคอมเครื่องเดียวแล้วคุณยังต้องพิมพ์งานพิมพ์อะไรด้วยนะ คุณต้องมี CPU เหลือไว้ให้ Windows รัน รัน Windows ไว้ด้วยนะ แล้วก็รันโปรแกรมไว้ได้ด้วยนะ ไม่งั้น คอมคุณก็จะกระตุกนะ ไม่สามารถใช้งานอะไรได้นะ เพราะคุณได้เอา CPU ทั้งหมดมาขุดเหมืองแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ผมจะเหลือสอง core ยังได้ hash rate อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ เนาะ อัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นี่คือแปด core นะฮะ อ่า ไม่ ผมพูดผิดเลย แปด thread ส่วน แปดร้อยสามสิบสี่ นี่คือ สี่ thread นะ แล้วก็ ห้าร้อยยี่สิบ นี่คือ สอง thread นะ ที่ผมใช้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะ เอามันกลับมาเนาะ ก็คือ แปด thread นะครับ ค่าตรงนี้จะต้องขึ้นมาเป็นหลักพันเนาะ อ่ะ ลองดูครับ ตอนนี้ค่าเก่ายังอยู่เนาะ เนี่ย ได้ job ใหม่มา แต่ดู job ใหม่ฮะ ว่า Miner ของผมจะขึ้นมาเท่าไหร่นะ ตอนนี้ CPU ก็ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เนี่ย CPU เด้งขึ้นกราฟขึ้นมาพรวดไง โอเค แปด core เห็นไหมครับ กลับมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แล้วครับ นี่เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะสำหรับคนที่ขุด CPU นะครับ ถ้าเครื่องคุณกระตุกอย่าลืมปรับเปลี่ยนนะครับ โอเค ไปจริงๆแล้วครับรอบนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะฮะ ถ้าอยากจะ สนับสนุนผมก็กด Subscribe ผมด้วยครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ